ไปยัง กินนี่ชาวชุกผ้าเข่าหันทอง
หืม
เราว่าอยากได้ทองเราอ่ะ
โอ้ยช่างว่าไป
โอ้เราไปช่องเราไปช่องเบิ่งหันทองเมื่อกี้นี่
โอ้ยทองอะไรหาบนที่อยู่ก็บ่มี ทองอะไรทองมีแต่คนพระใส่โตพระเจ้าหั่นแหละ อดก่อนเหตุงานเนี่ยมันแล้ว
ลุง
โอ้ย
เขาถามในทางในทางบ้านพันบกนานุเคียน
โอ้เดินไปได้นึง
ทางแบงด้วยบ่
เดินไปอยู่ซ้ายมือนี่นี่หมองโค้งได้หมองโค้งนี่
เออไปจะละมองแล้วแม่นเลย
เลยแล้วเจ้าจะเข้าพนบกบ่หรือเข้าเจละมอง
เขาพันบก
มันมีศาลาเลยเจ้าไปข้างนี้บาดนี้มันมีศาลาเลยมันหักข้าง
ป้ายเขาพันบกมัน
แม่นแม่นไปมันมีศาลาเลยหักเข้ามาตรงนี้
ไปขายเครื่องบ่ได้ไปหาพี่น้อง
ตัดอ้อย
ตัดอ้อยโอ้จะเล่นไปได้นึงหมองโค้งเลย เออใช่มือ ไปตัดอ้อยเพราะว่าวันพนบกเพิ่นตัดอ้อยไปสายฟ้าไปตัดอ้อยเฮา
หาตัดน้อยแล้วบาดนี้
เป็นยังปากนะ เดียอะไร <laughs> เดีย อ่าหวัดนี่ มืด <laughs> กราบทักทายสบายดีเด้อสบายดีป้าลุง เอฟ ซี ที่หาแพงทั้งซ่อง สาวบุญบ้านนา ป้าดงเลยโดย วันนี้กะทางสบุญเนาะได้ออกมาไปเบียกไปงานคือเก่าหลังจากที่ เสาร์อาทิตย์เขาก็ได้อยู่กับลูกสาวเต็มมือเนาะ ก็เลยมาพ่อพี่น้องเลยวันนี้ก็จะขึ้นไปทางพุ่นแดะทางหมู่บ้านของ เพื่อนบุญทวี และเมียสร้างเงาคนว่า โทรหา ไปอยากไปน้ำปลาลงเลยเนาะ โอ้ยิ้มเป็นแป้นอยู่ให้มาหับนี่นี่ อ๋อยังอันนะมันขายยังแน่นะ นี่แต่มันกล้วยมันกล้วยชื่อเมื่อเล่ายังไม่ได้กินเลยมันกล้วยกะ
เราจำรถเขาบ่ได้เลย
ฮะ
เราจำรถเขาบ่ได้เลย
เดือนจมอะไรยิ้มเป็นแป้นอยู่ เราหัวเขาสิลงหรือบ่ลงเลย ตัว บ้านยังเห็นอยู่พุ่นอยู่ อ้าวในบ้านขายอย่างเลยวันนี้
โอ้ขายมะพร้าว
ขายมะพร้าว โอ้ สบายดีเด้อน้องทุกคน โอ้ยสิไปน้ำพวยอีกบ่วันนี้
ไปน้ำ
มาเมื่อไหร่
วันนี้
เออมาเมื่อวานนี่
งัวควายแน่เป็ดไก่แน่
อืม ไงไหม จะเอาจะมากับไผ่
ก็ เบานิ้ว
มากับบอนิว
เบานี่เบาเบายาว
อืมเลย โอ้โห ข้าวมังมูก็มีเบิดเลยเนาะ หน่วยสิพันมังมูน่ะ <laughs> เออโดนชิพัดนะ โอ้เผามันนั่นเนาะ ไปเลยบ่ บ่ได้มีอย่างเอาไปฝากผัวบ่
บอก
อิหยังนี่นะ
โทรโทรศัพท์แล้ว
โอ้บ่มีกระเป๋าพายบ่ซะ คือว่าซื้อมาอยู่กระเป๋า
พอ
ยันเก่าเราอะ ยันเก่าเราไว้เชิงยางไป
ยัง
มันสิได้ปลอดภัยโจรบ่ได้กล้าดึงได้แบบนี้นะ
เขาว่าทงยางละเนาะ
<laughs> แม่น
เขาใครกระเป๋าบ่มีเงินก็เขาว่ามีเงิน
ว่าทางนี้ แม่นคือเฮานี่เขาว่ามีเงินได้แต่จริงกันบ่มีนี่
อ่า
มีก็บ่หลายเขาดึง
ว่าบ่มีมีเขาก็บ่ได้
เออบ่หลายแต่เขาสิดอกย่างสองคนกับเราเขาสิดึงกระเป๋าพี่เขาบ่ดึงกันถุงยางของเรานะ
ทีนี้หนึ่งอย่างเราก็คิดว่ามีแต่เนื้อแก้ว
เอ อ เอากล้วยก็เป็นมันในตู้เย็นนะ
จะหน่อยจะลืมเลย ใส่ทุกอย่างจะหน่อยลืมจะหน่อยปะ
แม่น
ใส่แน่
หมูกรอบหมูข้าวหาวเนาะ
ไปไปเอ้ยเอ้ยเอ้ยก็
ทงเท่าไรมักแตงเพิ่นนะ
ตรงที่พาน
อืมถุงสิบพัน
ไม่ได้เอาอะไร
แตงเจ้าบ่ โอ้ ซึ่ง หมูมีหมูกรอบเนาะ
ไปยังไม่ต่ำอยู่ที่
หมูกล้วยจนดำเขาชื่อว่าในตู้นะ
เออ
เรื่องจะต่ำอยู่คนว่าแบบ
อืม อ่ะเอาเอาเอามาชองทงเลยไปไปตามพุ่นก่อน
แล้วที่ด้วย
บ่บ่บ่ กล้วย เครื่องต้องใส่ฉบละลายมันกล้วย มัดธงให้ได้ไหม มัดปากธงได้ก็ได้เดี๋ยวมันสีเหีย
จะถ่าย
โอ้ย
เรื่องก็อันเป็นเฮ้ย
มะพร้าว เนาะ
เอาเงี้ย
อ๋อตะลมแท้เนาะ
ว่า ว่า
ยังมะพร้าวเหี่ยวก็มาขายนี่
ได้ได้จะเอาเลยสิพัน
โอ้ยข้าวเหี่ยวข้าวเดือนกินหมดแล้วมาขายในบ้านนี่
เอ้ยแม่นี่เลย
เด้อ
ขอบใจหลายๆเด้อ
เด้อเลยหยอกในบ้านเด้อ
เออเราอยากนะ
เอาหยอกดินไปไปบ้านเด้อมันนี่เด้อ เด้อเลย ไปเนาะ อืม อ่ะขึ้นฟังนี่แหละมันสิไม่เกลือ นี่แหละขึ้นไป แต่ชมบัตรลายครับ ไปหลังได้สะชุกอ่ะเวลาจะลงน่ะแก้วแล้วถงหนึ่งเมื่อไปตามมาชูข้าวยาวกิน ไป แล้วบะนี่ อ้าลมแห้งอีนี่เนาะ
ลมแห้ง
อ๋อ อยู่นี่เพิ่นบ่ขายมีพวกศพพวกหยังส่วนใด โอ้จะมาเมื่อคืนนี่ติ
เลย
อ๋อ
สี่โมงมาวันนี้
สี่โมงแลง
เลย
อืมใครอยู่เพิ่นมาบ่ได้ค่ำปานใดเนาะ มาสี่โมง
บางอยู่พาวะ
บ่วันนี้มีเวียก
พาเมื่อ แม่
หน่อย ขอยาวโทรหาอายุว่าขึ้นมาพี่บ่เหรอแวะเอาชาวซุกนี่เด้อเหรอวะ
เลย
ก็โทรหาเจ้าบ่
เลย
โทรมาว่าเขาสิขึ้นมาเดี๋ยวเจ้าให้มาเจ้ามาถ่านี่บ่
เลย
อืม
อ้าวถ้าบุญ บ่ได้มาพ่อ อ้าว ใส่โทรก่อนก็ว่า
อืม
โทรช่องทำชาย
ตอนเจ้าโทษนะเขาส่งลูกสาวไปโรงเรียนอยู่
โอ้ย
เอาเพิ่นโรงเรียนน้องอย่างเลย
โอ้ย
พาเพิ่นซื้อขนมให้อย่างอยู่
โอ้ย
แล้วบ่ได้หับสาย
อืม
อ่ามีแต่หมกข้าวเนาะอยู่ใส่กะ
ข้าวแป้ง
อืม
บัวแดงนี่
หมูแดงก็มีแล้วบ่
นี่
โอ
ได้
้ แล้วว่า
แม่ แม่แม่ แม่กินอ่ะข้าวอยู่นี่แม่ว่านี่
อืม
กับ
เดี๋ยว
เบายาว
มาซื้อกินอยู่นี่บ่
โดย
ได้ยังกี่วานเลย
เบายาวชื่อ ชื่อชื่อปูแดง
โอ้
กับ
แต่นอกแล้วอยู่นี่หันแพงกว่าตลาดบ้านเฮาแล้วกับปูแดงนะ
ข้าวข้าวน้อย
โอ้
แม่เพิ่นขายทางขึ้นเด้
โดย
แนวแล้วบ่พอยาวก่อนนะ
แล้วแล้ว
โอ้มันนี่ไปยังซะบ่นี่
มันนี่เท เทพื้นกับใจที่บ้าน
มันนี่สิเทพื้นกับติดบาน
เลยที่บ้าน
อืม เราเลยอยากให้เจ้าไปซอยเนาะ
เลย
เทพื้นกับติดบานก็คือว่าแล้วเลยเนาะจบแล้วเนาะงานเนาะ
เลย จบแล้ว
จบแล้วบ่มีหยังต่อก็ได้มาพี่แล้วบาทนี่
เลย
อืม เจ้านั้นจะคืนสะสุก
สองสามคืน
สองสาม คืนที่สี่มาเนาะ
เลย
เพราะว่าเสาร์อาทิตย์นั้นเราบ่ได้มา พาหัวหน้าใหญ่ <laughs> มันไกลบ่อยากเพิ่นมานำเสาสุกเลย
เออ
มาบัดอากาศบัดมันเปลี่ยนเฮายันบ่เพิ่นบ่สำบาย
แม่
เด็กน้อยบัดนี้อยู่เฮือนน้องสายฟ้าบัดมันโล่งบัดนี้
เออ
ยันมันบ่สำบายเลยบ่เอาเพิ่นมาเนาะ ป้าสันบัดนี้พี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้กับพุ่นแหละไปพ้อกันอยู่เฮือนน้องสายฟ้าบุญทวีพุ่นเด้อเนาะ อ่า โอเคตอนนี้ทางศูนย์กะได้มาฮอดมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วที่ เพื่อนของน้องสายฟ้าบุญทวีเนาะ ไปสาวสุก โอ้ เจสุกนี่ <laughs> เจสุกสัน <laughs> สนุกสนาน ไปวันนี้มาฮอดแล้ว แล้วอุ่นใจต้องถุงยางเล่านี่แล้วปลาลุงเลยเป็นกินนี่กะแล้วพาเขาหั่นทองผมกินนี่ เออ ยืมเงินเพิ่นมาเฮ็ดหยังสาวสุก
ชื่อ ซื้อบอก ซื้อซื้อเล็ก นะ
โอ้ซื้อบอกซื้อเด็กที่ว่ามาเทคานเฮือนเจ้านี้
โดย
ยืมมันเพิ่นเท่าไหร่ก็
หกพัน
บัดนี้จะเอาเงินกีบไปให้เพิ่นนะเพิ่นบ่เอา
บ่
โอ้ ต่อเงินบาทไปคืนคือเก่า
บ่เอา ไปเงิน เงินบาท
มาแล้วจ้า ยิ้มเป็นแป้นจังแน่เป็นพอช้างนะยิ้มใส่ผ้ายิ้ม
เรื่องของ เรื่องเนี้ย
มาแล้วจ้าสายฟ้าแล้ว เอาไม่ชุกมาแล้ว
ให้แล้วเห็นพอทุกเครื่อง
ฮะ
เห็นพอแม่เครื่องให้แล้ว
มาสบายดีล่ะ สบายดีก่อน สบายดี โอ้
กินข้าวโหกินข้าวยังไข่ต้ม
สบายดีเด้อพ่อสร้างเด้อก่อแล้วเลย อืม พะเยา กินนี่ชาวชุกผ้าเข่าหันทอง
หืม
เราว่าอยากได้ทองเราอ่ะ
โอ้ยช่างว่าไป
โอ้เราไปช่องเราไปช่องเบิ่งหันทองเมื่อกี้นี่
โอ้ยทองอะไรหาบนที่อยู่ก็บ่มี ทองอะไรทองมีแต่คนพระใส่โตพระเจ้าหั่นแหละ อดก่อนเหตุงานเนี่ยมันแล้วเฮือนก่อน
เบิ้งลุง
โอ้ย
เขาถามในทางใดทางบ้านพันบกนานุเคียน
โอ้เดินไปได้นึง
เออ
ทางแบงด้วยบ่
เดินไปอยู่ซ้ายมือนี่นี่มองโค้งได้มองโค้งนี่
นี่เนี่ยทางทางเห็นดอกป้ายเจละมองเด้ทางเจละมอง
เออไปจะละมองแล้วแม่นเลย
เลยแล้วเจ้าจะข่าวบนบกบนหรือข่าวเจละมอง
เขาพันบก
มันมีศาลาเลยเจ้าไปข้างนี้บาดนี้มันมีศาลาเลยมันหักข้าง
มีป้ายเขาพันบกมันก็
แม่นแม่นไปมันมีศาลาเลยหักเข้ามาตรงนี้
เออ
อืมไปขายเครื่องบ่ได้ไปหาพี่น้อง
ตัดอ้อย
โอ
ตัดอ้อยโอ้้จะเล่นไปได้นึงมองโค้งเลย
เจ้า
เด้อเด้อเด้อ
เออใช่มือ ไปตัดอ้อยเพราะว่าวันพ้นบกเพิ่นตัดอ้อยไปสายฟ้าไปตัดอ้อยเฮา
หาตัดน้อยแล้วบาทนี้
เป็นยังปากนะ
จัก
เดียอะไร <laughs> เดีย
เดียลายแล้ว
อ้าเดียอย่าไปเดียมัน
เดียลายแล้ว
เป็นเป็นกันเลย เออ
ถามแม่ชุกได้เขายังของกิน บ่มีเลย
ลงลงตลาดเห็นกันชื่อยังไปฝากว่าสร้างบ่อลอยใหญ่เลยแล้ววะ
พอดีแล้วแอบอยู่ เอา
ไปเปลี่ยนเงินบาท
เอาเปลี่ยนเงินบาทยังไง
ไปใบเงินบาท
เอาเจ้าก็ถามก่อนค่อยเว้าเงินบาทก็แล้วตัวนี้เอาไปให้เพิ่นเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วเอา
นั่นแน่จะว่าจะชุกชวนเขาเขาหันคำนะ
เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วแต่ได้เท่าไหร่ยังเหลือเท่าไหร่บาท
เอา
ว่า
สองแสน
ไอ้
ยังเหลือแต่เก้าแสน
อันนั้นไอ้พันหนึ่งน่ะพอสร้างไอ้พันหนึ่งนั่นหกแสนแปดสิบเด็กเอาเงินกีบแลกบาท
ให้เขาว่าว่าอย่าบ่บ่บ่ข้าวเดินเจ้าเปลี่ยนข้าวเฮ็ดได้ เมื่อแรงบาดีมากะเฮาก็ได้เด้ สองพัน เอาอีก สี่พัน ก็พอแล้ว
อืม
อันนี้มันมันมันรูปหลายโพดนะมันกินเป็นช่องแสน
บ่แต่ว่าใครก็ชิโน่เลยชิโน่นั่นหกแสนแปดสิบห้าพอได้
ก็ ก็บ่ขายคนเราเองก็เฮาไปเปลี่ยนของเขาก็ประมาณหก เจ็ด เจ็ดนี่แหละเจ็ดปลายๆหั่นนะ
อืมแต่บ่
สมมุติว่าเจ็ดแสน หกแสนเจ็ดสิบอ่า บัดนี้ก็ยังเก่งก็ขึ้นให้ก็หกแสนเจ็ดสิบห้าก็ยาแล้วมันแล้วแหละก็ว่าว่าอันนี้ให้ เอาไว้ฮอแห่เฮือนแห่ชานเป็นหยังเฮาจังว่าเฮามีอยู่เงินเฮาบ่เข้าให้ต้อง
อืม ยังได้ขายแห้งเขายังไม่ได้เอาเนาะ
เออค่าค่าแห้งหั่นตัวนี้หลังคานี่เด้เนาะเพราะว่าเฮาค่าแห้งตัวนี้เฮาไปถอกเพิ่นน่ะตัวห้า ห้าล้านเงินเฮาให้ข้างแดข้างเป็นหยังเฮาสิจ้างกรรมกรนี่มาช่วยเฮือนเฮา อ่าก็ดีอยู่แต่ว่าบัดนี้เฮาเฮาเก็บไว้บัดนี้
อืม
ก็อยากให้มันมันค้างแน่แต่ว่าเฮาเอาเมื่อคือให้เพิ่นนี่ก็เฮาก็
อืม
ยืมเงินเพิ่นโดนแล้วแต่ว่าเฮาเฮาเป็นหยังเฮาจังจังให้
โดย
หมูตัวน้อยๆชี้ตะเป็ด
แต่เบื้องต้นก็เฮาเฮาบ่มีนี่แหละเพิ่นเพิ่นก็ให้ได้นะแต่ว่าเฮาเฮาก็เว้า
อื ม
คำเดียวอยู่
ความจริง เป็นจังไดเงินบาทเฮาก็มีอยู่เงินบาทเฮาก็เอาเงินบาทให้เพิ่น
อืม
พอเป็นหยังแล้วแล้วแหละเปลี่ยนแหละ
เอาเราอ่ะ
ว่ากัน
ชวนเขาไปได้เงินพาไปได้เงินแน่เหรอจะไปแทนหนี้เพิ่นเพิ่นนะ
อืมก็ยาแล้วแล้วแหละอืม
บัดนี้เงินเรามี เงินเรามีอยู่ห้าล้านนะว่าเอาหกพันแต่เพิ่นว่าสี่ล้านแปดสิบ สี่ล้านแปดสิบแล้วยังเหลืออยู่เก้าเก้าแสน
อืม
เก้าแสนเก้าพันบาทนี่
เออเฮาก็เก็บเมียนนี่แหละเฮาก็ยัง
โดย
ยังยังมีภาระหลายสิว่า
อืมคือว่าแหละ แต่ว่ายอมรับว่าถือกว่ายูเซโนถ้าว่ากีบแดกบาทนั่นยูเซโนนั่นหกแสนแปดสิบห้าพอได้แรกนะ นี่ฮะได้อยู่หั่นนั่นคำหม่องอยู่ตลาดน้องเห็นเด้
เนี่ยพอดีเพิ่นมาแล้วก็เอาดินเข้าเลยหาซอกมึงหินนี่แหละเก็บหินใช้ล้อแล้วก็ล่างแล้วถอกเป็นกองไว้หั่นมันมีหินทำใดทำหนึ่งพอหายปูนเบิดตัวนั้นแหละ
อืม
มาแต่เช้า
ปั๊บดินถ่าถ่าหินแล้วก็ปิดบ้านนะ
อยู่คำแล้ว พี่บอกจะมาแต่เช้า
ยัง ฮะ
พี่บอกจะมาแต่เช้า
มันจะจับ
มาแต่เช้าน่ะเป็นจังไร
ยังอยู่คำ
ให้อยู่ค่ำ
เลย
บ่ได้กันจากมือเฮ้ย
นะ
บ่ได้กันจากมือ
ฮะ
บ่ได้เห็นกันจากมือเฮานะ
ตาเมื่อแต่ แต่เมื่อแต่เมื่อเมื่อภาษาเมื่อ
บอก
เลย
พอสร้างได้พอเมียพอสร้างบ่ได้เมื่อ
เมื่อเมื่อผมเจ้าเมื่อนั้นน่ะตัวไปชี้เขานะ
บ่แม่น
แมน
เมื่อนั้นเมียพอสร้างบ่ได้เมื่อมื้อสาวเมื่อมื้อล่าสุดมื้อวันศุกร์นะ แต่มามื้อวันศุกร์ แต่พ่อเมียพอสร้างก็นอนน้ำเจ้า
บ่เมื่อ
โอ้ย
ก็เมื่อชี้เขานะเมื่อ
เออเมื่อสิเข้านะเมื่อแต่ว่าเรามาอีกเด้เมื่อมาก็พอสร้างอะเด้
แล้วเมียเราก็แม่นมา
อืมจับลำเที่ยงก่อนบาด
แล้วก็แล้วก็เมียบอกแล้วก็ภาษามาคนเดียว
จับจับนิ้วจะลูก มันจะจับ
สร้าง เขารีบมือนั่นน่ะ
แต่มันอยู่ตามจะอยู่สูงแล้วมันอยู่สูง
บ่สร้างกับเมียนะมากับสาวบุญ เฮ้ย เจ้าอยู่กับเขาบ่แสนบ่สาวลี่นั่น
แล้วก็ไปชี้เขา
บ่แม่นไปชี้เขาก่อนพอสร้างสิมากับข่อย
ไม่ได้
เฮ้ย
ไปชี้เขารถเจ้าไป
เออสิเขามาแต่เมียพอสร้างกลับเมื่อแต่พอสร้างกลับมาเมียแล้วก็มามาเลยเราก็นอนน้ำเจ้าเลย นอนแต่วันนี้พอสร้างเมื่อแล้วก็เราเราเรามาผมข่อย เมื่อเมื่อวันศีลน่ะเด้เมื่อใส่บาตร แต่ตอนตื่นตอนเช้ามาเราก็มากับข่อย เย้ย
เราที่หนาวเชื่อ วันที่สี่เมื่อเรานอนนั่น
เออเรานอนสี่มื้อเมื่อคืนนี่เราเมื่อ
ว่ามันเมื่อ
เราบ่ได้เมื่อกับข่อยเราเมื่อกับบอบอนิว สภาพลืมเลย พอเราเมียพอสร้างนะเมื่อพ่อเฮาแต่มือสีขาวผู้ให้จริงเมียพอสร้างเอาสิเมื่อเมื่อวานนี่ <laughs> เถียงเขา
เมื่อ เมื่อแล้วก็เมื่อ ตัวเมื่อที่เขาแล้วก็ผู้สาวมาคนเดียวจับบรี
เถียง เออเมื่อนั้นน่ะแม่นแล้วนี่หลังจากที่คืนมื้อวันศีลน้อยแล้วพอสร้างเมื่อกับเมียเราอันเด้
เมื่อนะเบานิ้วเมื่อน่ะ
เออเมื่อแต่ตอนเช้ามาเราใส่บาตรแล้วเรากลับมากับข่อย
เมื่อนะเมื่อนะบรีนะเมื่อน่ะนะ
เรามากับข่อย
แล้วมาแล้วเมื่อนะบรีแล้วก็พี่บอเงาให้ได้
เออ อืมเออวันนี้บัดเรามากับไผบัดนี้
แล้วก็มาน้ำเจ้า
แน่เราเจ้าละข่อยเราก็บ่ได้เมื่อเลยเราหาสิเมื่อเมื่อวานนี่
แล้วเมื่อนะบนิ้ว
ขึ้นมา
เออมากับบนิวบัดนี้บัดนี้มากับข่อยบัดนี้
ใช้ไฟอ่านาบุญทวีเลยแล้วก็ถอดเข้าออกก็ จะเอาน้ำเข้ามาเลย
ก็นายไปทำไปเออนายมัน มันยกเขาเข่าไป
ไปกันเลย
ง่ายขึ้นนอนละ
ยกเขาเข่าไปห้องพุ่นบ่ประชาห้องนั่งบ่ได้เฮ็ดหยังบ่
แม่นห้องว่างนี่แถวแถวตอนน่ะ
นี่ว่าน้ำมันไหลลงนะ
หลังประตู นี่
จัดบักโต๊ะบางนั่นน่ะไปย่อเข่าให้พุ่นบ่
คือใช่ได้บ่
อืม จำน้ำจำในน้ำเนาะ
ขึ้นแค่รถได้บ่
ไปแล้ว
แม่ได้ช่างใหญ่เลย
<laughs>
ปกติบ่ฮอดขีดเนาะ ใส่กะโหลกตามสูงไปเยอะถามหาช่างเลย
ช่างยาวเลยเนาะ
เออแนว แนวงามที่เขาถามนำดอกคะแนนขี้ไล่เลยเขาบ่อยากนำเลย
อืม โอ้ยแม่นแบบนั้นแหละ
เขาจมน้ำลังอีก
อืม
ได้บ่
อืม
ได้ไว
<laughs> น้อยดีสาวชุก ไปไปห้ามเอิญปลุกอ้ายมาย่อเข่ากำกัดไป
ได้แล้ว
ได้แล้ว
ได้แล้ว โอเค
เอาคุณบานึง
ใช่ยังอีกหน่อยนึง เอาลงโพด
ได้แล้วบ่ห่าง
ยังยังยังแรงขึ้นเล่นลงอยู่
ได้แล้ว
โอเค อ่า
โอ้ได้แล้วเธอมีแผนมื้อหน้าว่าเฮาเฮ็ด
เออ
เฮาห้างสบายไปกันน้ำหลังสบาย
แม่ แม่น
แต่ กินข้าวแล้วบ่ต้องแวแล้วบ่ มีแต่ตักเอาน้ำเอาเข้าห้องนั้นแล้วละ
อืมก็มานั่งยิ้มเป็นแป้นอยู่ท่าตูบว่ะ ตูบขายข้าว
เอาลงไป
ยังไม่ได้กินบ่จ้ะชุก ยังไม่ได้กินข้าวเช้าบ่
เด้นี่เห็นมันถ้วยหากิน ลวกให้ ลวกให้ลูกชายแล้วลูกชายบ่กิน
อืม ต้มมี
ลืมมาดีแล้ว
ยังก็
คนทวงเมา
โอ้เบ้านั่นว่าลืมขอถามไว้ต้านั่นเบิด แม่นหันนั่นน่ะทางเข้าหันไปใช่น่ะ
เรียกควายกับมันเบิ้ลละยายานี่ละนี่ละบ่ได้เอาเอามาเก็บ
บ่ทางว่าดีแล้วบอกมานั่นว่ะ
เพราะมานั่นก็คือ ตอนนี้คือเอาของลูกปิงมาให้อันนึง
เดี๋ยวเกาหลีว่าไผน้อเห็ดเปียกนี่น้อว่ะไผน้อเห็ดว่าวนี่ว่ะ
เออ
สายผ้าสายผ้าก็บ่สายผ้าและยันเป็นลมคุ้มปูแถวนี้
ค่ะ
แต่
อืมบ่สร้างว่าย่าแล้วบ่ให้เอามาว่ะ บ่สร้างบ่ให้เอามา
มาแล้วบ่ได้ใช้เวียกแล้วอยู่
มาบ่ใช่เวียกบ่ได้อยู่กับบ่าวโหบ่ให้เอามาแล้วว่ะ
ลืมมาดิ อ่ะ
อืมก็ไม่ได้ลืมขอถามไว้ต้า
อ๋อเบิดบ่
มันเบิด เพิ่นเอามาเอาเอาไว้พุ่นนะ มันเบิดถามไว้ต้าแล้วว่ามันบ่มี
ไปถามเพิ่นว่านี่นะเจ้าจะมารักเสือบ่วะ พวกเสือไปเจออยู่
บ่ถ้าว่าจักมื้อน่ะสิขอแล้วน้องพิงหายแล้วน้องพิงน่ะมีสองอัน
มีสองอัน
แต่ว่าอยู่เซลเชโน่น่ะเพิ่นขายมีแต่อยู่ในผู้
ใช่
เนี่ยก็
ใช่
ไอ้ปัดไทยโอ้ฟังคือบอกพวกใช่ใช่ไหมกิน
ไอ้ มีมีมีนกมีนกเพิดตัวหนึ่ง ของน้องพิงว่ะ
ใช่
มีบ่าวเป็นนกกันนะ นกคือเหลวใหญ่นะ แต่ว่าตอนนั้นหันชื่อตั้งแต่งานบุญทรงเพื่อพุ่นนะเป็นขายตามงานเด้
แม่น
จะได้งานเซโน่นะมีจังเนาะมันมาขายบุญเซโน่เนี่ยบุญที่สองธันวาเนี่ย
มี
มันนี่ก็ยังมาอยู่วะ
อ้าวยังเศร้าอยู่อ่ะ
มันได้ยังมาเลยแต่ไม่ใช่
อืม อ่า
โอ้เริ่มแอบแล้วอ่ะสร้างเตรียมเครื่องละ แยกเครื่องมูจักแล้ว
เอาชุบ เอาว่าปลาทู เอาบ่ปลาทู ปลาทูทอดเอาบ่ ปลาทูทอดมาใส่ชุกเราหิวข้าวแล้วไม่ได้กินข้าวเช้า โอ้โอ้พามาหาผัวว่าไม่ได้กินทอดข้าว
เฮ้ย
เอ้ยบ่ทาง
ครอบหัววะ
กินทอดผัวแห้งเมื่อกี้ข้าวผู้เดียวแซ่บ ว่ากินต้มมีผัวกินบ่เบิดเราอ่ะ บ่สร้างก็บ่ให้กินถ่าเมียแล้วบ่สร้าง แม่ตลาดกาวบ่ซื้อแล้วยังเงินขาด เออแล้วถ้าแป๊บนึงค่ะตรงนี้ไปเอาปลาทูทอดมาให้
มาทำมาให้แล้ว
อืม กินข้าวก่อนข้าวหนึ่งอยู่บ่ข้าวต้มมีชุกอยู่บ่คือเส้นแข็งแท้ ชุกวะ บ่ชุกกับไข่ดอกคนชุกกินอยู่ <laughs> ไป เราคนเดียวบ่ อ่าสบายดีเด้อเนาะ หาชิมาฮอด หาชิมาฮอดกินดิ อืมกูไปแล้วสองคนนะตีนแตกแห้งแล้วเนาะ จะพอใส่ผ้าก็ยังพอแห้งเลย ไปเอาคือเอาปลาทูทอด มาให้ทางเมียพอสั่งมาน้ำกินยังไม่กินข้าวซับ เมื่อเยี่ยมเพื่อนเมื่อคืนนี่แล้ววะแต่วันนี้มาพ่อมมาพ่อมกินนี่ เสร็จเวียกใส่ผัวกินข้าวก่อนได้แล้ววะ <laughs> ไก่อะเนาะ ก็สองห้องนี้แล้วก็ เทพื้นเงานพอสร้างบ่มีหยังก็ต้องสิได้กลับเมื่อพุ่น บัดนี้ เย็นช่ำลมแล้วมันนี่ก็ บานประตู พร้อมติด มีบานบอกบานพับ น้อยๆนี่ก็เบิดหลายล้านเติบแล้วนี่เบิ่งชงนี่ บานพับนี่ พอมีเครื่องมีหยังครบหมดเลยนี่ <coughs> โอ้ย มีกระจกกุญแจล็อกห้องล็อกหยังเลย อืม อ่าเราบอกสองคน เราห้องมาแล้วน้องเพิ่นไปนู่นไปนี่ โอ้ต้องใส่กระตูใหญ่กับคักอยู่ดีนี่ ก่อนล็อก อืม เสือปั๊บหน้าดินได้บัดนี้เนาะ อืม เอาบ่มีแห่เฮาเทได้บ่ใช่บ่ซ่า
เช็คเบิ่งแห่น้ำมือเพิ่นก่อนมือตัวจริงก่อน
อืม
จนกินข้าวแล้วเพิ่น อนามัยอะไรมาปูนแล้วๆไว้นะมาเอาไว้ก่อน
อ๋อ <laughs> โอ้รอด โอ้อยู่เฉพาะใส่ผ้ากันยังกันน่ะยางรถจะแตกเลย
เอาไปไม่สู้เอาไปไม่สู้กินก่อน
เฮ้ย เจ้ากินแล้วเจ้าล่ะให้มันชุกไป
ไป
เอาทุกปลาทูทอด <laughs> เมื่อยก็ย่างอีกขี่ถีบนะ
มันกลับเลย
พักว่าขี่ชอนนะขี่เป็นแล้วเจ้านะ อย่าเดียร้ายปากนะมันมันแคบนะฮัน เออ เดียงแตกได้เดียนะ อ่ะสั้นให้พี่น้องกันเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ทางสบุญก็จะได้ขอจบคลิปไปก่อนเครื่องของทางก่อสร้างเราก็ว่ากองอยู่พี่ โดย อ่ะเนาะให้ทางสาวสุขเพิ่นหากินข้าวกินน้ำแล้วแล้วก็ ไปซอยเวียกซอยงานทางก่อสร้างต่อ นะสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องป้าลุง ที่หักแพงทางช่องสบุญ บ้านนาเนาะ ตลอดมาและก็ตลอดไปเฮ้ยพี่น้องเลย สำหรับคลิปนี้ไปแล้วเด้อเนาะ ขอกล่าวว่าสบายดี